ไม่มีบัตรใครมีบัตรเปล่า คนขับแบบร้อยทำไมไม่ขี่มา
มันโดนกดหัวบ่อย
ฮิวพายุ
ของอยู่ตัวไหนวะ
ขี่บ้าง
ลง DDN ต่อใช่ไหม
มันน้อยนะวะพี ทีแค่15,000เหรอ
ต่อเจนะ
ใช่ใช่
ของ 15,000นะครับวินอะเสื้อผ้า เสื้อเกงครับวินอะ มันถึงว่ะ
ดีดีมากดีมาก
แต่ไฟนอลมีแค่
ฮิวโดนอะไรตายอ่ะ โดนอะไรตายอ่ะ
พายุพายุ
ลงแดงไปแล้วอ่ะ